ตอนนี้ครับเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับมาอัปเดตรายชื่อที่ท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ครับเพื่อรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือและเยียวยาหากเกิดเหตุกับไม้ผลหรือว่าสัตว์เลี้ยงของท่านครับ นางพรทิพย์ศรีสมโพธเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าขณะนี้เองสำนักเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่แจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงเขาเรียกว่าอัปเดตนั่นแหละฮะทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันว่าขณะนี้เองท่านอาจจะเลิกกิจการไปหรือยังท่านเองมีการประกอบกิจการเพิ่มเติมหรือไม่
ค่ะ อือฮึ
อาจเพราะบางทีเคยแจ้งไว้20 ไร่อาจจะปลูกมะม่วงเพิ่มอีก
ใช่เพิ่มเป็น 25-30 ไร่ใช่
ถูกต้องทำโคกหนองนาเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการสนับสนุนการช่วยเหลือไม่ได้จะเอาไปทำอะไรนะอย่าเพิ่งไปกลิ่งเกรง
อืม ใช่ค่ะ
เขาจะอัปเดตเพื่อที่ว่ารู้ว่าคุณศิรินาถมีที่15 ไร่พอเวลาวาตภัยมาไปสำรวจคุณศิรินาถแจ้งบอกว่าเสียหายไป10 ไร่
อืม
เขาจะชดเชยให้
ถูกต้อง
ด้วยความรวดเร็ว
ใช่
ถ้าไม่อัปเดตนะครับตอนนี้เองเนี่ยก็จะทำให้ฐานข้อมูลของเขาเนี่ยไม่ค่อยเสถียรตอนนี้ก็ขอให้แจ้งข้อมูลหลังทำการเพาะปลูกไปแล้วนะครับ15 วันหากเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นหลังเพาะปลูกไปแล้วไม่น้อยกว่า30 วันหากเป็นไม้ยืนต้นให้ปรับปรุงข้อมูลทุกรอบปีผมวงเล็บนะไม้ยืนต้น
ทุกรอบปี
เขามากกว่า 1 ปีมันไม่ใช่ข้าวมันไม่ใช่ข้าวโพดนะฮะอันนี้ต้องอัปเดตข้อมูลด้วย
ใช่ใช่ ต้องมีการอัปเดตข้อมูลตลอดนะคะสำหรับวิธีการในการอัปเดตข้อมูล ไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรใหม่ หรือเป็นเกษตรกรรายเดิมทำเหมือนกันนะคะผ่านช่องทางง่ายมากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Farmbook สามารถติดตั้งโหลดแอปพลิเคชันในมือถือได้เลย ได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS อีกหนึ่งช่องทางค่ะ แอปพลิเคชันไทยดี โหลดกันไว้หรือยังคะ ไทยดีค่ะ เข้าไปใน e-form นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางเว็บไซต์ค่ะ e-farmer e-farmer 3 ช่องทางนี้คุณผู้ชมสามารถทำได้เลย และอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกที่ใกล้บ้านท่าน